แล้วก็ฟาด กดแช่ กด E แล้วกด ฟาด อันนี้ละเหย 36,000 เราจะเอาใครดี เอาหมู37,000นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลองกับ บอสน้ำนะครับ เพราะว่าซึ่งแปะสถานะได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมมาลอง damage ให้ดูกันเนาะ Hu Tao ของผมนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต burn เลือดอีกสักหน่อยก่อนนะครับ ให้ต่ำๆไว้ก่อน ตัวที่เจอโหนกอ่ะ ไม่ได้อ่ะ ต้องเคลียร์ก่อน ต้อง wave ต่อไป ไม่ได้นะครับผม wave นี้ไม่เหมาะนะครับผม เดี๋ยวรอ wave ต่อไปแล้วกันนะครับ โอเค หมู work ulti นะครับผม กด E แล้วก็ฟาด ฟาด ฟาดมันเลย โอเคครับ ก็ได้อย่างที่เห็นนะครับผม ถ้าติดละลายก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับผม สำหรับนี้ อ่ะ ทีนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตีธรรมดาให้ดูด้วยนะครับผมว่าชาร์จตีฮิตละเท่าไหร่นะครับผม ถ้าติดละเหยกับละลายมันจะต่างกันตรงไหนนะครับผม อันนี้ละเหย 36,000นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น เดี๋ยวต้องรอละลายก่อนนะครับ
大丈夫です。
เราจะเอาใครดี เอาหมู 37,000นะครับผม ก็ไม่ห่างกันมากนะครับผมละเหยกับละลายนะครับผม แต่ละลายก็จะแรงกว่าอยู่เนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเคครับ ผมจะลองนะครับผมกับรุนกาดแล้วกันเนาะว่าจะติดคีหรือเปล่า ก่อนอื่นขออนุญาตกินยาเพิ่มอัตราคีเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม เพราะอัตราคีผมมันน้อย ก่อนอื่นแล้วกดอันตีของกันยูก่อนแล้วกันครับ จะได้ง่ายๆ
岩王帝君のために。
โอเค กดแช่ กด E แล้วกด ฟาด ฟาด โอ้โห 99,000อันนี้ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปลองในดันด้วยนะครับผมลองในดันด้วย เดี๋ยวเรากินยา อัตราคิสักรอบ เพื่อความชัวร์
ついていきます。よっほっ。
เดี๋ยวรอให้มันรวมตัวกันก่อนเนาะ
両言の蝶。
75,000
行こう。うん。やっ。リズムに乗れるかい？さあ、よっ。リズムに乗れるかい？
雨描きがたし。
よっ。次の仕事は。よっ。もっと熱くなれ。この仕事は排除するべきですね。さよなら。
โอเค
行こう。
ก็ประมาณนี้นะครับผม
はい。
ออกไปได้แล้ว ก็ประมาณที่เห็นเลยนะครับผมได้ประมาณนั้นแหละนะครับผม 100,000 ต้นๆนะครับถ้าอยู่ในตัวดัน สำหรับ Hu Tao ของผม
昼。
ใช้เป็นอาวุธ Blackcliff ผมเน้นที่พลังโจมตีพื้นฐานกับความแรงคิ จริงๆมีคนแนะนำเป็นหอกเดสแมทหรือว่าหอก BP นะแต่ว่าผมเลือกที่จะใช้ Blackcliff Pole เพราะว่าเขาได้ความแรงคิมา 55.1% แล้วก็พลังโจมตีพื้นฐานของหอก Blackcliff เนี่ยมันเยอะกว่าหอก BP หอก BP น่าจะได้400 กว่าๆนะครับ ผมจำไม่ได้แต่อยู่ประมาณนี้แหละ แต่ว่าตัว Blackcliff จะได้เป็น510นะซึ่งเยอะกว่า ในระดับหนึ่งเลย เวลาที่นะครับ ตัว พลังโจมตีพื้นฐาน เขาจะขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงพรสวรรค์เดี๋ยวเราขออธิบายทั้งหมดก่อนนะครับผมเลือกใช้เป็น ตัว Blackcliff แล้วกันนะครับผมขัดเกลาหนึ่งนะไม่สนใจตัว skill ที่ติดตัวมากับหอกสนใจแค่ความแรงคิ กับโจมตีพื้นฐาน มาในสุ่มของกลุ่มดาวของผมเป็นกลุ่มดาวศูนย์เนาะไม่ได้กดเลยกดได้ตัวเดียวนะครับแค่นี้ก็แทบจะกระเป๋าไม่เหลือสตางค์แล้ว ต่อมานะครับ เป็นส่วนของพรสวรรค์โจมตีปกติผมอยู่ที่เลเวล6 skill E นะครับ ผมอยู่ที่ เลเวล 7 แล้วก็ ulti เลเวล 6 ซึ่งตัวค่าความเสียหายเมื่อ HP ต่ำกว่า 50 อยู่ที่ 499% ถ้าเป็นเลเวล 7 จะอยู่ที่ 529% ซึ่งเยอะกว่ามากๆเลย ยังไงก็ต้องอัพ เพื่อที่จะได้เห็นเลขแสนสวยๆ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ตีถึงแสนแล้วเนาะ <coughs> ในส่วนของ Artifact ผมใช้เป็นเซตไฟ 4 ซึ่งเซตไฟก็เมื่อใส่ 2 ชิ้นก็จะได้โบนัสไฟนะครับ 15% ด้วยกัน แล้วก็ถ้าใช้ 4 อัน ความเสียหาย overload การติดไฟเพิ่มขึ้น 40% การระเหยหรือว่าละลายเพิ่มอีก 15% จากปกติ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับ จะคิดรวมกันกับค่าเดิมก่อน แล้วค่อยไปคูณ 2 ที่เป็นละลาย โบนัสมันไม่ได้คูณตรงๆเลย มันจะคูณกันรวมกันก่อน ค่อยไปคูณ 2 อีกครั้งหนึ่ง ส่วนเอฟเฟกต์เซต2ชิ้นเพิ่มขึ้น 50% ภายใน 10 วิ ก็คือเราจะได้ 15% จากเซตไฟ 2 อันปกติอยู่แล้ว แล้วภายใน 10 วิที่เรากด E เราจะได้โบนัสไฟเพิ่มขึ้นมาอีก 7.5% ซึ่งรวมกันก็จะเป็น 23% ในส่วนตรงนี้นะครับ บางคนเข้าใจผิดว่าได้อีก 15% หรืออะไรยังไง จริงๆแล้วได้อีก 7.5% ครึ่งหนึ่งของ 15 เนาะ ต่อมา เอฟเฟกต์นี้ซ้อนทับกันได้สูงสุด 3 ครั้ง ซึ่งผมมองว่ามันไม่มีใครกด E 3 ครั้งได้ ในนี้หรอกนะครับ มันไม่มีทางเนาะ มาดูที่ชิ้นแรกนะครับ เป็นดอกไม้พลังชีวิต 4,780 อันนี้หนีไม่ได้เนาะ แล้วเราได้ความแรงคิมา 12.4% ได้การฟื้นฟูพลังงาน 16.2 ซึ่งยังไม่ค่อยดี ผมอยากจะเปลี่ยนดอกไม้เป็นอัตราคิให้มันเยอะกว่านี้ หวังว่าอัตราคิจะออก ต่อมาขนนกอันนี้ซึ่งดีแล้วสำหรับผมนะ เพราะว่าติดความแรงคิมาถึง 31.9% ซึ่งไม่รู้ว่าชาตินี้เราใช้บุญไปหมดหรือยัง หรือว่าเราจะตีบวกได้ขนาดนี้อีกสักครั้งไหม อันนี้ไม่ทราบเนาะ แล้วก็ติดพลังโจมตี 9.9% ซึ่งดีมากๆเลย ต่อไปนาฬิกา คนบางคนที่ไม่มีนาฬิกาพลังชีวิตก็ใช้เป็นพลังโจมตีไปก่อน แต่สำหรับคนที่มีนาฬิกาทรายพลังชีวิต แนะนำใช้ artifact ชิ้นที่ 3 ตรงนี้นะที่เป็นนาฬิกาเป็นพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ค่า status รองที่ควรจะมีควรจะเป็นพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์หรือว่าพลังชีวิตหน่วย เสริมเข้ามาแล้วเป็นอัตราคีความแรงคีซึ่งของผมไม่ได้นะ ซึ่งผมก็ยังอยากจะรีอยู่ อยากจะรื้ออยู่นะครับสำหรับนาฬิกาทรายควรจะเป็นอัตราคีความแรงคีเพิ่มเข้ามาด้วยเพราะเลือดยังไงผมตั้งใจไว้ว่าจะให้ทะลุแค่ 30,000 อยู่แล้ว น่าจะได้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ เนาะ ตามนี้เลยนะครับผม โบนัสความเสียหายไฟแน่นอนนะครับผมถ้วยต้องเป็นโบนัสความเสียหายไฟอยู่แล้ว ก็ status รองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ซึ่งอัตราคิของ Hu Tao ผมน้อยมากๆ จึงใช้เป็นหมวกอัตราคิแต่ว่าเท่าที่หาได้นะครับ ค่ารองไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมว่าผมพอใจแล้วนะครับ กับหมวกผมน่าจะไม่รีใหม่ เพราะว่าได้พลังชีวิตถึง 17.5% ซึ่งมันเป็นส่งผลให้ผมนะครับ ได้ พลังชีวิตเกิน 30,000 เนาะตรงนี้สำคัญนะ น่าจะไม่รี ชิ้นที่ผมอาจจะรีมีแค่ 1 2 3 นะครับ ก็คือดอกไม้ นาฬิกาทราย แล้วก็ถ้วย ถ้าได้อันที่ดีกว่านี้ ผมอาจจะรี แต่ว่ายังไม่ทุบหม้อข้าวตัวเองตอนนี้ ตัวที่ผมลุ้นอยู่ตอนนี้ก็คงจะเป็นนาฬิกากับตัวของดอกไม้เป็นหลัก ซึ่งตัวที่สำคัญที่สุด ผมก็คงจะมองว่าดอกไม้ผมต้องการจะรีเป็นหลัก เพราะว่าผมต้องการอัตราคิเข้ามาด้วย แล้วก็มีความแรงคิติดมาอีกนิดๆหน่อยๆ ก็ยังดี โอเคสำหรับตัวผมก็ได้ประมาณนี้ ซึ่งในการ test damage ที่เพื่อนๆได้ชมไป ผมก็ทำการ test damage โดยการกิน buff อัตราคิเข้าไปด้วย ซึ่ง เหตุผลผมก็มีอยู่ว่า อัตราคิโดยรวมผมได้แค่
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお兄さんが看病
36% นะครับ 36.1 นี่แหละตอนนี้ผมกิน buff อยู่นะครับ กิน buff อยู่ หลังจากที่ออกมาแล้ว buff ผมยังไม่หมดนะครับ มันก็เลยยังเป็น 56 อยู่ แต่จริงๆแล้ว
さよなら。
ของผมมีแค่ 36% เท่านั้นเอง โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับ trick แล้วก็คำแนะนำดีๆนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคน ยังไงใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีความสุข แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง BBJ GamingPro นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ในเพจ BBJ GamingPro มีไลฟ์สดทุกวันด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお兄。